ช่อง 7HD ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นกับการร่วมงานครั้งแรกของเคนภูภูมิ และมิ้นชิในซีรีส์ระทึกขวัญ มรดกมืด แต่คุณรู้ไหมว่าการรวมตัวของดาราเหล่านี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าตื่นตาตื่นใจมากกว่าที่คุณคิด หลังจากที่ช่อง 7HD ได้ return เป้อารักษ์อมรสุภสิริใน 7 ประจันบาน พันใหม่ ช่องทีวีชั้นนำนี้กลับมาทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นอีกครั้งด้วยการประกาศโปรเจกต์ซีรีส์ใหม่แนวระทึกขวัญเรื่อง มรดกมืด จากค่าย สกาย เอ็นเทอร์เทนเมนต์ของผู้จัด อีฟ พุทธิดาศิรฉายา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทีมนักแสดงที่หลากหลาย และมีความสามารถทั้ง เคนภูภูมิพงษ์ภานุ ที่ร่วมงานครั้งแรกรวมกับนางเอกรุ่นใหม่ มิ้นชิ เศรษฐนันท์ทองสมบุญ และนักแสดงอื่นๆ เช่นวินนี่ผิวทอง เติก ณชนนท์ภูวนนท์ ต๋องธนายุทธากูรอ รถยา ก้าวหน้า กิติพัฒน์แก้วเจริญ แอม พีรวัตรกุลนันท์ หลังจากที่ภาพโปสเตอร์ของซีรีส์นี้ถูกปล่อยออกมาบนช่องโซเชียลมีเดียของช่อง 7HD แฟนๆ ก็ต่างตื่นเต้นและคอมเมนต์กันอย่างคึกคักหลายคนอยากรู้ว่าละครนี้จะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่ และจะได้รับชมเมื่อไหร่รวมถึงสงสัยเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของซีรีส์ที่ดูจะน่าสนใจมาก มรดกมืด ซึ่งสร้างจากบทประพันธ์ของชูวงศ์ฉายจินดา จะนำเสนอเรื่องราวที่ระทึกขวัญและสั่นประสาทเกี่ยวกับเหล่าทายาทผู้โชคดีที่ต้องเผชิญกับความท้าทายในการรับมรดก ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลแต่คำถามที่น่าสนใจคือ คุณคิดว่ามรดกนี้จะเป็นอะไรและมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่ทายาทต้องปฏิบัติตาม อย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับละครและวงการบันเทิงผ่านช่องทางต่างๆของเรา FB https://www.facebook.com/lekanlenfan/ YouTube https://www.youtube.com/channel/kc rcxga IG https://www.instagram.com/lekanland/ TikTok https://vt.tiktok.com/cscy5sq/ ยืนหนึ่งข่าวละครละครออนไลน์